สวัสดีครับ Thammasorn mtb Channel นะครับ วันนี้พามาชม โครงการ หนึ่งอปทหนึ่งสวนสมุนไพรนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดู สวนสมุนไพรนะครับ สวนสมุนไพร ของตำบลโพทอง มี ติด รายการ แล้วก็สรรพคุณทางยาด้วยนะครับ มาชมกันนะครับ ใช้พื้นที่ข้างสำนักงานนะครับ ตะไคร้หอม มะเขือพวงนะครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็พริก ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ พบใหม่คลิปหน้า